สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ วันนี้มาเสนอเส้นลายมือขาดนะคะ เส้นลายมือขาดเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่นะคะ ค่ะเส้นลายมือขาดจะเป็นแบบไหนมาดูนะคะ เส้นลายมือขาดนะคะ ดูเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ยังไม่เกี่ยวนะคะ เส้นนี้คือเส้นชีวิตค่ะ เส้นชีวิตโค้งนะคะ สวยเป็นคันธนู คนที่มีเส้นชีวิตโค้งสวยเป็นคันธนูเนี่ย ส่วนมากเลยนะคะ จะประสบความสำเร็จ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรแล้วเนี่ย ก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ไม่เกี่ยวนะ เส้นนี้นะคะก็คือถ้าไม่มีเส้นนี้นะคะ ดูทีละเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะ สองเส้นนี้มันจะเป็นลักษณะของเส้นลายมือขาดจะมีสองเส้นนะคะ มีเส้นชีวิตกับเส้นสมองกับเส้นใจมาอยู่รวมกันนะคะ ถ้าสองเส้นนี้นะคะ ชิดติดกันแบบนี้ ดีไหมดี ดีกว่า แต่เส้นนี้ถ้าเกิดเส้นนี้ไม่มีนะคะ ไม่มาดูเส้นนี้นะคะ เส้นนี้คือเส้นชีวิต เส้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเส้นลายมือขาดนะคะ ขาดแบบไหน ขาดแบบที่เขาเรียกว่าเส้นสมองมารวมอยู่กับเส้นใจ ความหมายแตกต่างนะคะ ความหมายแตกต่างนะ อ่ะ นะคะ มาดูลายมือขาดแบบนี้นะคะ มีสองเส้นชิดติดกันตรงนี้ต้นเส้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้จะดีกว่า เขาเรียกว่าเป็นคนใช้สมองมากกว่าใช้ใจ ถ้าเกิดว่าใช้ใจมากกว่าใช้สมองเนี่ยนะคะ มันขาดไม่เหมือนกัน อันนี้ทำอะไรทำตามใจตัวเอง เข้าใจไหมคะ ไม่เหมือนกันนะ ลายเป็นลักษณะของลายมือขาดเป็นสองแบบ แบบไหนดีกว่า แบบนี้ดีกว่า ถ้าสองเส้นนี้ชิดติดกันนะคะ ถ้าเส้นนี้กับเส้นนี้ห่างกันนะคะ เขาเรียกอันนี้จะเสียนิดนึง เพราะว่าใช้ใจนำนะคะ เป็นลักษณะของเส้นลายมือขาด เส้นลายมือขาดแปลว่าอะไร เป็นคนมีความสามารถพิเศษนะคะ จะเป็นคนมีความสามารถพิเศษ ประสบความสำเร็จได้มากกว่า คนที่มีเส้นสามเส้น เส้นใจ เส้นสมองนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าคนพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งมีเส้นวาสนา ย้อนขึ้นมาแบบนี้ยิ่งดีนะคะ แบบนี้ยิ่งดีใหญ่เลย จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ถ้ามีเส้นแตกขึ้นมาอีกนะคะ อย่างนี้ยิ่งดี แล้วยิ่งแตกมาเป็นแบบนี้ยิ่งดีนะคะ ความสำเร็จความมั่นคงความมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่า บุคคลธรรมดานะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่เหมือนกันนะ เป็นเส้นชีวิตเส้นสมองห่างกันแบบนี้ เป็นคนดื้อรั้นนะคะ ทำอะไรดื้อรั้น นะคะ เส้นใจแบบนี้นะคะ มีจุดเสียจุดชำรุดเยอะ แบบนี้ติดขัดนะคะ มีปัญหาเพราะว่าชำรุด นะคะ ลักษณะของเส้นจะชำรุดเยอะนะคะ อ่า ถ้าเป็นลักษณะนี้นะ แต่บางทีเป็นการถ่ายรูปด้วย ถ้าได้ปรับแก้ไขนิดหน่อยนะคะ ลายมือนี้จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ แต่ค่อนข้างจะหุนหันพลันแล่นไปหน่อยนะคะ เป็นลักษณะของมือที่ ชำรุดนะคะ และเป็นเส้นถ้าเกิดแก้ไขปุ๊บเนี่ยดวงจะดีขึ้นนะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ วันนี้เรามาดูเส้นลายมือขาดนะคะ เข้าใจความหมายกับโครงเส้นลายมือขาด คนเส้นลายมือขาดไม่ได้แปลว่าจะตายไม่ดีหรือบางคนโบราณบอกตายโหงมั่ง จะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆมั่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ผิดนะคะ ถ้าคนที่มีแบบนี้ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แปลว่าอายุหนึ่งอายุยังไม่ถึง สอง มีเส้นชำรุดเส้นเสียเส้นจุดไหนชำรุดเสียหายก็ต้องปรับแล้วก็แก้ไขเอานะคะ จะประสบความสำเร็จมากขึ้น บุคคลที่เป็นลายมือขาดจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ